จังหวัดพัทลุงขับเคลื่อนแนวทางการแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย แนวทางการแก้ปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย เมนูแก้จนความขัดสน 5 มิติ ประกอบด้วยความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การศึกษาและทักษะที่จำเป็น สถานะทางสุขภาพ คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ การเข้าถึงบริการความช่วยเหลือ การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของครัวเรือนยากจนอย่างใกล้ชิด ทำให้มีชีวิตดีขึ้น กินอิ่ม นอนอุ่น มีทุนเกื้อกูล เพิ่มพูนทักษะ ประชาชนเข้าถึงบริการรัฐ ขจัดความยากจนภายใต้มอตโต้ คนเมืองลุง เราไม่ทุมกัน ถือเป็นวาระสำคัญของจังหวัด
การแก้ไขปัญหาความยากจน ขจัดความเหลื่อมล้ำนะครับในพื้นที่ของอำเภอศรีบรรพต ในการดำเนินการนั้นเราให้ทีมพี่เลี้ยงนะครับชุดปฏิบัติการประจำตำบล ลงพื้นที่เราพบว่าพี่น้องมีปัญหาในเรื่องของ ด้านสุขภาพนะครับด้านรายได้ ด้านความเป็นอยู่ ด้านการศึกษาและด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ ในการดำเนินการแก้ไขปัญหานั้นนะครับต้องดำเนินการด้วยความรวดเร็วนะครับเราก็เลยต้องมีกองทุนเพื่อ เป็นกองทุนสำหรับการแก้ไขปัญหาความยากจนบางคนนั้นนะครับเราไปพบว่า เป็นป่วยเป็นโรคไตนะครับต้องล้างไตเองที่บ้าน ซึ่งต้องมีห้องปลอดเชื้อต้องมีวัสดุอุปกรณ์นะครับทีนี้ถ้ารอในเรื่องของงบประมาณนะครับก็จะ ไม่สามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับตรงนี้ก็ จะมีกองทุนนี้นะครับที่จะช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วสำหรับ กองทุนปันสุขของอำเภอศรีบรรพตนะครับเรา มีรายได้จากมีผู้ บริจาคนะครับอยากให้ทางชุมชนได้มีส่วนช่วยเหลือชุมชนด้วยกันนะครับแล้วก็ มีการ ขายเสื้อสำหรับเป็นกองทุนนะครับซึ่งเราก็ได้ รับการตอบรับจากชุมชนเป็นอย่างดีนะครับมีผู้สนใจนะครับเข้าร่วม บริจาคนะครับในการซื้อและก็บริจาคเป็นทุนเป็นจำนวนมากนะครับ ขณะนี้ก็ จะได้นำทุนไปช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาในด้านต่างๆต่อไปครับ
พัทลุง เมืองที่ถูกเจียระไนแก้ไขพัฒนา ขจัดปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความร่วมมือของภาคีเครือข่าย เมืองที่อุดมสมบูรณ์ ทุนทางธรรมชาติ อากาศดี พื้นที่สีเขียว แหล่งท่องเที่ยวที่สร้างงานสร้างรายได้ให้ชุมชน เข้าป่าหน้าเล่ มีเพ่ เมืองลุง